ผมคิดว่าเทรนด์เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยคงจะผ่านช่วงเลวร้ายที่สุดไปเรียบร้อยแล้วเราอาจจะเห็นแบงก์เนี่ยจ่ายปันผลมากกว่าที่เราคาดการไว้บ้างปกติแล้วแบงก์ไทยไม่ค่อยมีนโยบายในการซื้อหุ้นคืน
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest วันนี้อยู่กับผมชัยรัตน์ผู้มาลาเช่นเคยนะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามีความตั้งใจนะครับนำเสนอเรื่องของเกร็ดความรู้การเงินการลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์นะครับแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องของการลงทุนในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับคลิปของเรานะครับก็ที่ต้องการอยากทราบข้อมูลข่าวสารการวิเคราะห์นะครับรวมไปถึงการได้รับข่าวสารแบบรวดเร็วทันใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนข่าวต่างประเทศรวมไปถึงข่าวประเด็นการเมืองร้อนๆด้วยนะครับก็สามารถกดติดตามในทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียของสำนักข่าว InfoQuest ได้เลยนะครับและสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะชวนคุณผู้ชมมาเกาะติดกับหุ้น Big Cap อีกเช่นเคยนะครับแต่ดูเหมือนว่าในช่วงนี้เนี่ยจะถูกพูดถึงกันอยู่บ่อยครั้งนะครับนั่นก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นั่นเองนะครับเพราะว่ามีหลากหลายประเด็นนะครับที่มีผลต่อความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนส่งผลเชื่อมโยงไปสู่การเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับและประเด็นที่ถูกหยิบยกกันมาล่าสุดนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นเชิงบวกที่ส่งผลต่อปัจจัยพื้นฐานของหุ้นกลุ่มนี้นะครับนั่นก็คือผลของการประเมินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่มีการทดสอบระดับของเงินกองทุนของธนาคารพาณิชย์ไทยนะครับภายใต้สภาวะวิกฤตประจำปี 2564 หรือที่เขาใช้ศัพท์อย่างเป็นทางการว่า Stress Test นั่นเองนะครับซึ่งการทดสอบในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าอาจจะสวนทางกับความรู้สึกของหลายๆท่านที่ยังคงมีความกังวลเรื่องของปัญหาหนี้เสียหรือว่าสภาวะเศรษฐกิจไทยที่ยังมีความเปราะบางอยู่นั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาของเกณฑ์ใหม่นะครับนั่นก็คือเกณฑ์การผ่อนคลายการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมไม่เกินอัตราการจ่ายเงินปันผลในรอบของปี 2563 นะครับและไม่เกิน 50% ของกำไรสุทธิแต่ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือเพียงเกณฑ์เดียวนะครับนั่นก็คือเกณฑ์จ่ายเงินปันผลไม่เกิน 50% ของกำไรสุทธินั่นเองนะครับพร้อมกับเปิดทางให้ธนาคารเนี่ยสามารถซื้อหุ้นคืนได้ด้วยนะครับในกรณีที่ได้รับความเห็นชอบจากทางแบงก์ชาตินะครับจึงเป็นคำถามของเราในวันนี้นะครับว่าผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลธนาคารพาณิชย์ไทยในรอบปี 2564 จะมีความน่าตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนนะครับและจะมีเสน่ห์ดึงดูดเม็ดเงินจากผู้เล่นรายใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นจากนักลงทุนสถาบันหรือว่าผู้ลงทุนต่างชาตินะครับจะหวนกลับเข้ามาเพิ่มน้ำหนักในหุ้นกลุ่มนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบในประเด็นเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะครับขอต้อนรับพี่เอนะครับคุณธนเดช รังษีธนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.คันทรี่ กรุ๊ปครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ครับช่วงนี้เจอกันบ่อยสักนิดนึงนะครับพี่
ครับยินดีครับ
ครับผมโอเคครับก่อนอื่นอยากให้พี่เอไปช่วยอ่านใจของแบงก์ชาติหน่อยครับว่าดูเหมือนว่าการผ่อนคลายเกณฑ์ปันผลของ แบงก์พาณิชย์ในรอบนี้นะฮะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างมีตัวแปรอะไรบ้างที่เป็นการบ่งชี้ความแข็งแรงของฐานะการเงินของทางแบงก์พาณิชย์ในบ้านเราฮะเพราะดูเหมือนว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีการวิเคราะห์ว่ายังค่อนข้างเปราะบางอยู่พอสมควรครับผม
ครับก็จริงๆแบงก์ไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมีฐานะเงินกองทุนที่แข็งแรงแล้วก็การสำรองหนี้เนี่ยก็ทำมาสูงต่อเนื่องจริงๆมันต้องย้อนไปตั้งแต่ปี 2019 ก่อนโควิดด้วยซ้ำเป็นช่วงที่แบงก์เองต้องเตรียมตัวสำหรับมาตรฐานการบัญชีใหม่ตอนนั้นเองเนี่ยแบงก์ก็มีการตั้งสำรองที่สูงอยู่แล้วแต่จังหวะพอดีในปี 2020 เรามาเจอโควิด มันก็เลยทำให้แบงก์อาจจะต้องมีการสำรองสูงต่อเนื่อง แต่ว่ามันก็เป็นระดับที่แบงก์น่าจะเอาอยู่ประกอบกับแบงก์ชาติหรือรัฐบาลเองก็มีมาตรการในการช่วยเหลือมีมาตรการผ่อนคลายในการจัดชั้นหนี้หรือตั้งสำรองหนี้งั้นโดยภาพรวมถ้าเราอ่านตัวข่าวของแบงก์ชาติเนี่ยว่าทำไมเขาถึงได้ตัวยกเลิกมาตรการอันเดิมนะครับแต่ว่าก็ยังแคปไปที่ 50% เนี่ยหลักๆก็คือชี้ไปที่เรื่องของตัวการสำรองหนี้ต่อการสำรองหนี้ต่อหนี้เสียนะอยู่ที่ประมาณสัก 155% นะครับก็ถือว่า มีสำรองส่วนเกินอยู่สูงมากนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะครับเกือบ 20% นั่นคือ2เหตุผลหลัก แต่ว่าแบงก์ชาติเองก็ยังมีความกังวลอยู่บ้างในแง่ของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างช้าๆอยู่นะครับแล้วก็ยังคิดว่ายังแบงก์เองยังเป็น
ครับ
ต้องมีการเสริมสร้างเงินกองทุนที่เกิดขึ้นกลุ่มแบงก์เองเนี่ยผมคิดว่าอาจจะอยู่ใน stage ของการฟื้นตัวที่อาจจะยังไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ว่าในภาพรวมคิดว่าคงจะเป็นเทรนด์การฟื้นตัวที่ล้อไปกับเศรษฐกิจครับ
ครับผมอย่างนี้ในมุมของพี่ณเดชน์คิดว่าตัว GDP บ้านเราเนี่ยฮะไตรมาส 3นี่ต่ำสุดแล้วหรือยังครับพี่
จริงๆในแง่ติดลบเนี่ยผมก็จะว่าติดลบมา 0.3% นะครับก็ดีกว่าที่ การคาดการณ์ survey ที่ลบ 1.3% นะครับผมคิดว่าจริงๆในแง่เศรษฐกิจมันอาจจะ bottom out ไปตั้งแต่ไตรมาสที่2ปี63ก็คือช่วงที่โควิดรอบแรกๆเลยแล้วก็เทรนด์ก็ค่อยๆฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าเทรนด์เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยคงจะผ่านช่วงเลวร้ายที่สุดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คงอยู่ในเฟสของการฟื้นตัวไตรมาส4เนี่ย น่าจะดีไตรมาส3อยู่แล้วเพราะ1เป็นช่วง seasonal ของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ใช้จ่ายงั้นไตรมาส4ต้องดีขึ้น
อย่างประเด็นที่หลายๆคนกลัวนั่นก็คือตัว NPL บวมขึ้นมาครับพี่ณเดชน์ในเรื่องของการพักชำระในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้
ครับ ครับ
พี่ณเดชน์คิดว่ามันอันตรายมากน้อยขนาดไหนไหมฮะหรือว่าคิดว่าการที่ GDP มันเติบโตเนี่ยมันก็น่าจะช่วย support ในเรื่องของตัวหนี้เสียเนี่ยให้มันถูกลดลงไปโดยอัตโนมัติครับผม
จริงๆก็มองแบบกลางๆนะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีมาตรการช่วยเหลือเนี่ยเราคงเห็น NPL ratio เพิ่มขึ้นมากกว่านี้และเศรษฐกิจคงจะแย่กว่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของร่วมด้วยช่วยกันอ่ะคือทางภาครัฐเองก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆคนละครึ่งช็อปดีมีคืนอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นคือช่วยในฝั่งของภาครัฐในขณะที่ภาคการเงินเองแบงก์ชาติก็คงดอกเบี้ยและน่าจะคงไปถึงสิ้นปีหน้าเลยทีเดียวนะครับก็มีมาตรการต่างๆที่ออกมาซึ่งผมก็คิดว่าใช้ได้ผลในส่วนภาคธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยสิ่งที่แบงก์ชาติทำก็คือ
อ๋อ อืมอืม ครับ
ก็ให้แบงก์ผ่อนคลายในการปรับโครงสร้างหนี้นะครับให้แบงก์สามารถที่จะเรียกว่าจัดชั้นหนี้แบบยืดหยุ่นได้ตั้งสำรองที่ลดลงฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมองก็คือไม่ได้มองว่าทุกอย่างจะหายไปแต่ว่า NPL คงจะขึ้นแต่ถ้าเราดู NPL ratio ของ sector bank เนี่ยจะพบว่ามัน flat มา 3-4 ไตรมาสละ
อ๋อ
นะฮะประมาณ
ครับ
3% ต้นๆมาสักระยะหนึ่งแล้วงั้นผมมองว่าในเชิงของ NPL ratio เนี่ยคงไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดคงจะอยู่ ค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวที่อาจจะไปดูก็คืออาจจะเป็นปีนู่นนะฮะ2023 เลยซึ่งมันยังมีเวลาอีกเยอะพอสมควรในการที่แบงก์จะทำอะไรเพราะเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยก็อยู่ในช่วงการฟื้นตัวงั้นผมเลยมองว่าปัจจัยเสี่ยงมีแต่ว่าเราอยากให้มองว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงเฉพาะกลุ่ม
อืม
เช่นกลุ่ม SME อาจจะยังเป็นกลุ่มที่เปราะบางอ่อนแอในการฟื้นตัวหนึ่งก็คือเงินทุนยังมีน้อยรายได้ต่างๆยังไม่เข้ามาโดยยิ่ง SME ที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยว
อืม
ภาคการพาณิชย์บางกลุ่มเนี่ยอาจจะอ่อนแอเป็นพิเศษหรือว่าการจ้างงานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเหล่านี้อาจจะฟื้นตัวได้ช้าถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นที่มีการฟื้นตัวฉะนั้นผมได้เดาใจว่าแบงก์ชาติหรือว่ารัฐบาลเองคงจะหันไปโฟกัสในกลุ่มที่มีปัญหาเป็นกลุ่มๆแต่กลุ่มไหนที่ฟื้นตัวดีแล้วเนี่ยก็ค่อยผ่อนคลายมากกว่าจะเป็นการเราจะเห็น NPL เพิ่มขึ้นหรือยังกังวลเฉพาะจุดมากกว่าครับ
โอเคครับทีนี้ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เรื่องของ scenario ว่าแบงก์พาณิชย์เราจะกลับมาจ่ายปันผลได้สูงหรือว่าได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะในรอบปี
ครับ
2564 เนี่ยคิดว่าผลงานไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับในมุมมองของพี่เอเนี่ยคิดว่าผลประกอบการเนี่ยน่าจะกลับมาเติบโตได้แบบโดดเด่นหรือว่าเด่นชัดมากน้อยขนาดไหนไหมครับพี่ในภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณการเร่งตัวขึ้นอีกครั้งครับ
ครับ ไตรมาสที่4เนี่ยผมคิดว่ามันจะซ้ำกว่าปีก่อนๆนะก็คือเราจะคงจะเห็นกำไรที่ต่ำที่สุดของปีในไตรมาสที่4นะครับ
โอ้ครับ
เป็นเรื่องปกติที่แบงก์จะมีกำไรที่ต่ำที่สุดเพราะว่าจะเป็นช่วงที่แบงก์จะต้องมีการทำ marketing campaign มีเรื่องโบนัสพนักงานมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่แบงก์อาจจะยังไม่ได้บันทึกเอาไว้อันนี้เป็นเรื่องปกติถ้าราคาหุ้นปรับลงมาเพราะไตรมาส4เนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวะในการซื้อมากกว่า
ครับ สอยเลย
เพราะว่า เรามองปีหน้าเนี่ยมันฟื้นแล้วครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับผมโอเคครับนี้ไปวิเคราะห์เรื่องของ scenario เรื่องของปันผลเลยแล้วกันครับว่าดูเหมือนว่าแบงก์ชาติที่เปิดทางผ่อนคลายเรื่องของเกณฑ์ปันผลในครั้งนี้นะฮะให้พี่ได้ประเมินนิดนึงว่าปันผลรอบนี้จะน่าตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนในกรณีแบบ
ครับ
best case เลยฮะจะสูงเหมือนก่อนภาวะที่เกิดโควิดมากน้อยขนาดไหนไหมครับ
ครับ ครับ ถ้าเราไปย้อนดูสักปี 2018 2019 ซึ่งเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแบงก์พาณิชย์เองเนี่ยก็จะมีไม่กี่แห่งที่จ่ายปันผลเกิน
ครับ อืม
50% นะครับหนึ่งก็คือตัว
อ๋อ
ทิสโก้ซึ่งทิสโก้เนี่ย จ่ายปันผลสูงอยู่แล้วเพราะว่าทิสโก้เป็นทิสโก้โฮลดิ้งสังเกตว่าปีที่แล้วก็จ่ายปันผล เฉลี่ยประมาณสัก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเหตุเพราะว่าตัวแบงก์เองเนี่ยถูกกำหนดโดยแบงก์ชาติแต่ว่าพวกบริษัทลูกๆเช่นบลจ.บริษัทสินเชื่ออื่นๆที่อยู่ภายใต้การ ถือหุ้นโดยโฮลดิ้งเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยมาตรการของแบงก์ชาติฉะนั้นเนี่ยเขาก็จ่ายประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์งั้นปีนี้เองผมคิดว่าไม่มีปัญหาเขาจ่ายได้ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับทุนธนาชาติอันนี้เขาไม่ใช่แบงก์ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ภายใต้ สิ่งที่แบงก์ชาติกำหนดอาจจะมีบ้างคือเกียรตินาคินภัทรซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะจ่ายปันผลประมาณสัก 70% ในปี 2018 60% ในปี 2019 อันนี้คืองบรวม
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะจ่ายเนี่ยตาที่ลดลงบ้างเพราะว่าเขาอาจจะเอาเงินกองทุนไปปล่อยสินเชื่อฉะนั้นเนี่ยถ้าดูเกณฑ์แล้วอาจจะคาดหวังว่าเกียรตินาคินภัทรของ KKP เนี่ยอาจจะมีโอกาสในการจ่ายปันผลที่สูงขึ้นกว่าในปี 2020 ที่อยู่ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเพิ่มเพดานขึ้นมาก็ได้เพราะว่าแบงก์ชาติอนุญาตให้เขาทำได้ใช่ไหมครับส่วนแบงก์อื่นเนี่ยถ้าสังเกตดูนะฮะเขาไม่จ่ายเกิน 50% อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยการที่แบงก์ชาติบอกว่าจ่ายได้ถึง
อ๋อ
up to 50% ของกำไรสุทธิเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรมากอยู่แล้วเพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยหลายๆแบงก์ก็จ่ายไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าผมมองเป็นในเชิงของการปลดล็อกมากกว่า
อืม
ปลดล็อกเพดานนะครับ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นว่าโอเคแหละ
ครับ
สถานะการเงินของแบงก์ไทยเราโอเคนะเท่านั้นมากกว่างั้นสิ่งที่เราจะเห็นเราอาจจะเห็นแบงก์เนี่ยจ่ายปันผลมากกว่าที่เราคาดการไว้บ้างแต่ว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรส่วนแบงก์ไหนที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การจัดการดูแลของแบงก์ชาติหรือว่าควบคุมโดยแบงก์ชาติ
ครับ
100% เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเขาก็ยัง maintain ตัวการจ่ายปันผลในระดับที่สูงเกิน 50% ได้อยู่แล้วครับถ้าเป็นเน้นหุ้นที่ปันผลเนี่ยก็แนะนำอย่าง ตัว TCAP หรือว่า Tisco นะครับแต่ถ้าแบงก์ใหญ่เองอ่ะ SCB ล่าสุดหลังจากที่เขาประกาศเป็น SCBX
อืม
SCB เนี่ยจะจ่ายปันผลพิเศษให้กับ SCBX อยู่แล้วในปีหน้า
ครับ
นะครับซึ่งประมาณสัก 20,000 ล้านบาทในจำนวน 70,000 ล้านบาทเนี่ยเขาจะเอามาจ่ายปันผลให้กับทางนักลงทุนที่
อืม
swap หุ้นจากตัว SCB เป็น SCBX ตรงนี้เองเราอาจจะเห็น SCB เนี่ยจ่ายปันผลที่มากกว่า 50% แต่คนอื่นๆผมคิดว่าคงจะจ่ายไม่ถึง 50% ครับ
ผมอีกเกณฑ์หนึ่งที่ทางแบงก์ชาติบอกว่าเปิดทางให้ทางแบงก์พาณิชย์ มีการ ซื้อหุ้นคืนนะครับพี่ณเดชน์ตรงนี้จังหวะนี้ราคานี้เขาจะซื้อไหมครับพี่ดูแล้ว
ครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีบางแห่งนะฮะที่ประกาศซื้อหุ้นคืนอย่างธนชาตเนี่ยเขาเคยประกาศว่า เขาก็เต็มเพดานแล้วนะครับ K-Bank เนี่ยเคยประกาศซื้อหุ้นคืนอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าก็อาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคาหุ้นที่ซื้อสูงกว่า
ครับ อืม สูงกว่า
อย่างนั้น K-Bank เองก็ประกาศที่จะขายออกมาก็กำลัง
อืม
realize ขาดทุนไป SCB เองเนี่ยนะครับเคยประกาศ ที่จะ ซื้อหุ้นคืนแต่ว่าก็โดนเบรกไปดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากช่วงโควิดมาก็ไม่มีแบงก์ไหนที่มีนโยบายแล้วแบงก์ชาติ ก็ห้ามไว้ด้วยฉะนั้นการประกาศมาผมคิดว่าก็เป็นการเปิดช่องให้ทำได้แล้วกันแต่ว่าปกติแล้วแบงก์ไทยไม่ค่อยมีนโยบายในการซื้อหุ้นคืนอยู่แล้วนะครับก็เป็นการเปิดช่องมากกว่าครับแต่ว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายที่แบงก์ไทยจะมีการประกาศซื้อหุ้นคืนในช่วงเวลาสั้นๆจากนี้ไป
อืม อ๋อ อืมครับผมโอเคอย่างนี้ถ้าในมุมของปันผลไปเรียบร้อยแล้วฮะในมุมของ Capital Gain ล่ะครับพี่ในเชิงของ valuation เนี่ยในมุมของพี่เอเนี่ยคิดว่าราคาเนี่ยจะกลับไปเทรดเหนือ price to book value เนี่ยหรือมูลค่าทางบัญชีเนี่ยได้มากกว่า1เท่าหรือได้มากน้อยขนาดไหนไหมครับพี่จะกลับไปเทรดแบบสูงๆเหมือนในอดีตไหมครับพี่
ผมมองเป็นรายตัวมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเชิงระบบเนี่ยมันอาจจะพูดยากนะแต่ว่าจะเมื่อไหร่ที่ผ่านมาตอนไหนบ้างที่แบงก์มีการเทรด
อ๋อ ครับ
ถึงเท่า book ก็คือปี 2019 ก่อนโควิดตอนนั้นเนี่ยค่าเฉลี่ยของกลุ่มแบงก์เทรดที่ประมาณสัก1เท่า
อืม
book โดยค่าเฉลี่ยนะครับบางแบงก์ก็สูงกว่าบางแบงก์ก็ต่ำกว่าตอนนั้น ROE ของกลุ่มแบงก์เนี่ยเฉลี่ยกันประมาณสัก 10% แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลังจากโควิดมามันก็แย่เพราะว่า
ครับ
ROE ลดลงแต่ว่าจะเห็นว่ามันมีเฉพาะแค่บางธนาคารพาณิชย์ที่
อืม
เทรดเหนือหนึ่งเท่า book ก็คือ Tisco
อ๋อ
แต่นั้น Tisco เป็นเพราะว่า
ครับ
ROE Tisco อยู่ในระดับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคำถามคือว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มแบงก์เนี่ยจะเทรดเหนือ1เท่า
อืม
book หรือเปล่าผมคิดว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในปีนี้หรือปีหน้าเหตุเพราะว่าเราคาดการณ์
อ๋อ
ROE กลุ่มแบงก์ปีนี้อยู่ที่ 7% กว่าๆนะครับปีหน้าก็เพิ่มเป็น 8% ฉะนั้นก็มันก็อาจจะต่ำกว่า 10% ที่เกิดขึ้นแล้วปีหน้าเองมันจะมีภาวะเรื่อง QE tapering ใช่ไหมครับเงินก็อาจจะถูกดูด
อ๋อสภาพคล่องลดลงด้วยเนาะ
ออกไปหรืออาจจะมีการ
ครับ
ปรับขึ้นดอกเบี้ยมันอาจจะมีผลต่อ Fund Flow ก็ได้อันนี้คือพูดเผื่อเอาไว้อีกเรื่องอื่นๆที่ผมคิดว่าก็น่าสนใจนะถ้าเราเห็นว่าหลังๆเนี่ยหุ้นที่มีการเทรดสูงขึ้นราคาหุ้นค่อนข้างจะ ทำราคาได้ดีเนี่ยก็คือพวก
อืม
business model ที่แบงก์มี การที่จะเติบโตใน New Economy หรือ Technology
อ่า
ชัดเจนเลยคือ SCB หลังจากที่ประกาศ SCBX เนี่ยหุ้นก็ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็
ครับ
เรียกว่า outperform เพื่อนในกลุ่มมากเพราะว่า
อืม
SCB ก็ประกาศแผนว่าจะไปโต beyond banking business ก็อาจจะไปโตในส่วนของ
ครับ
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครดิต แต่ว่าเป็นเครดิตที่มี outlook การเติบโตที่ดี ไม่ว่าจะเป็น Card X Auto X ก็แล้วแต่ว่าธุรกิจในแง่ของ New Economy หรือไม่ก็คือพวก Digital Asset ซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะให้มูลค่าว่ามันเป็น New Economy แล้วมีโอกาสที่จะเติบโตได้ค่อนข้างดี สังเกตเห็นได้เลยว่าใครที่มี ROE ที่สูงนะครับอาจจะว่าเกิน
อืม
10% มี growth potential ที่ดี
ครับ
มี business model ที่จะตอบรับความต้องการของลูกค้าใหม่ๆ หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับหรือมีแผนในการจะ unlock value บริษัทลูกๆ จากเดิมที่อยู่ภายใต้แบงก์แล้วก็ไปอยู่ใน ธุรกิจใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มจะ IPO เหล่านี้เองอาจจะเป็น criteria ที่เราอาจจะประเมินว่า หุ้นกลุ่มนี้น่าจะได้รับการนิยมที่ผมคิดว่าหลังจาก
อืม
pre covid แล้วทุกคนจะมองหาหุ้นที่มี exposure หรือมีการให้บริการเกี่ยวกับ Digital Banking Platform ที่โดดเด่น
อืม
นะครับอันนั้นเองอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่น่าสนใจในระยะต่อๆไปก็ได้ครับ
ครับคือให้พรีเมียมเรื่องของการเติบโตในอนาคตให้เลยในสะท้อนในราคาหุ้นได้เลยถูกต้องไหมครับพี่ถ้าเห็นอัตราการเติบโตที่ชัดเจนเนาะอย่างนี้อีกนิดนึงพี่ธนเดชต่อเลยฮะเรื่องที่พี่บอกว่าตัว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับ
SCB อ่ะพี่เท่าที่พี่มีการดูงบของ SCB เองครับในกรณีที่อย่างขอถามเรื่องของกระแสที่เข้าไปซื้อ Bitkub ตรงนี้นิดนึงพี่ว่า
ครับ
มันจะไปกระทบในเรื่องของตัวงบการเงินหรือว่างบที่ใช้ลงทุนไปกว่าหมื่นกว่าล้านตรงนี้ครับมันแพงเกินไปไหมมันคุ้มค่าเกินไปไหมจะกระทบกับปันผลของผู้ลงทุนผู้ถือหุ้นของ SCB ไหมครับพี่ณเดชน์ในมุมของพี่ดูจากงบ SCB แล้ว
ก็ตัวเลขล่าสุดที่ทาง SCB แจ้งกับนักลงทุน ว่าจะใช้เงินประมาณสักเกือบๆ 18,000 ล้านใช่ไหมครับที่เข้าไปซื้อหุ้นประมาณ 50% ในตัว Bitkub
ครับ
นะครับก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่
อืม
แล้วก็ ข้อมูลที่ SCB แจ้งกับตลาดก็คือว่าในรอบ 9 เดือนเนี่ยทาง Bitkub เองมีกำไรประมาณสักเกือบๆ 1,600 ล้านบาท นะครับฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเข้าไปถึงครึ่งหนึ่งก็เสียซะว่าคุณเอาไป800ใน 9 เดือนแล้วบางคนก็คาดการณ์ว่าทั้งปีเนี่ย Bitkub น่าจะมีกำไรสัก 2,000 ล้านแล้วก็ปีหน้าอาจจะโตเพิ่มขึ้นฉะนั้นก็เลยมีการคาดการณ์ว่า ปีหน้าหลังจากที่ดีลมันเริ่มเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
SCB ก็น่าจะมีการรับรู้ตัวส่วนแบ่งจาก Bitkub ประมาณสัก 1,000 ล้านแต่อันนี้ต้องพูดไว้ก่อนว่าเรายังไม่เห็นตัว ผลการดำเนินงานที่แท้จริงของทาง Bitkub และยังไม่เห็น outlook ที่ SCB จะคุยกับทางนักวิเคราะห์ฉะนั้นเนี่ยก็ตอบได้ยากแต่เอาเป็นว่าสัก 1,000 ล้านแล้วกันในปีหน้าฉะนั้นเนี่ยมันจะมีผลเข้ามาทันทีในงบการเงินของปีหน้าของ SCB ประมาณสักบวกขึ้นมาประมาณสัก 3% เพราะว่าปีหน้าเองเราก็อาจจะคาดการณ์กำไร SCB ที่ระดับสัก 40,000 กว่าล้านใช่ไหมครับฉะนั้น 1,000 ล้านก็อาจจะมาสัก 3-4% ได้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่คุยคราวนี้มีผลไหมผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเงินที่
ครับ
SCB เนี่ยจะจ่ายให้กับเรียกว่าจะจ่ายเป็นปันผลพิเศษให้กับ SCBX อยู่แล้ว SCB จะจ่ายปันผล 70,000 ล้านใช่ไหมครับ 50,000 ล้านเนี่ยณส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเอาเงินตรงนี้ กลับไปเพื่อซื้อหุ้นของตัว Bitkub ฉะนั้นมันอยู่ใน plan อยู่แล้ว มันอยู่ใน plan ที่ทางเขาจะเอาเงินมาใช้อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าไม่ได้จะมีผลอย่างมีนัยสำคัญอะไรกับตัว SCB ส่วน ถูกหรือแพงเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าซื้อที่ประมาณสัก 18,000 ล้านกำไรสัก 1,000 ล้านก็ PE 18 เท่า คร่าวๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าที่ 18,000 ล้านเนี่ยแล้ว Bitkub มีผลกำไรที่ดีมากๆนะครับดีมากๆเลย PE ที่ซื้อก็จะถูกลงถูกไหมครับเหมือนเราซื้อหุ้นน่ะเขาก็ซื้อ Bitkub งั้นถ้าเกิดตีซะว่าปีหน้าได้มา1,000
อืมครับ
ล้านคุณจ่ายไป 18,000 ก็ 18 เท่า PE ใช่ไหมครับก็ถามว่าแพงไหมก็อาจจะถ้าเทียบกับช่วงโบรกเกอร์หุ้นสมัยก่อนที่เทรดกันถ้าคนที่มี market cap ใหญ่ๆก็จะซื้อขายกันที่10กว่าเท่าอยู่แล้ว10กว่าเท่าอยู่แล้วโบรกเล็กๆก็อาจจะ discount หน่อยแต่โบรกใหญ่ก็จะพรีเมียมนิดนึงฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าไม่ได้แพงแต่ถามว่าจะถูกไหมอ่ะมันต้องดูว่า outlook เนี่ยของ Bitkub เนี่ยจะสร้างกำไรเท่าไหร่แต่ว่านอกเหนือจากสิ่งที่เราจะประเมิน Bitkub ในเชิงของการรับรู้กำไรเนี่ยอาจจะต้องมองไปการต่อยอดหรือ synergy ที่เกิดขึ้นเพราะว่า Bitkub เองเนี่ยกลุ่มผู้เล่นตัว
ครับ
Digital Asset Bitcoin Ethereum เนี่ยเป็นกลุ่มพวก Gen Y หรือว่า Millennium ซึ่งบางคนไม่ใช่ลูกค้าของธนาคารเพราะว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นนักเทรดหุ้นละกันนักเทรด ลงทุนละกัน
ครับ
ในกลุ่มนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นอนาคตต่อยอด ไปสู่การทำธุรกรรมทางการเงินรูปอื่นๆของ SCB ก็ได้งั้นนอกเหนือจากเรื่องกำไรแล้วเนี่ยเราต้องมองต่อยอดว่าคนกลุ่มนี้อาจจะกลายเป็นลูกค้าในการให้สินเชื่อหรือการทำธุรกรรมทางการเงินอื่นๆด้วยซึ่งรวมถึงถ้า
อืม
Bitkub มีการเติบโตในต่างประเทศมันก็จะต่อยอดไปในแง่ของตัว supply chain เรื่องของ ecosystem ที่เข้าสู่พวก ธุรกิจรายเล็กรายน้อยซึ่งอนาคตอาจจะเปลี่ยนมาเป็นลูกค้า SCB ก็ได้งั้นแผนที่ SCB มองคงไม่ใช่แค่รับรู้กำไรปีละพันบวกลบอะไรเงี้ยพันล้านบวกลบแต่คงจะหมายถึง
อืมอืม ครับ
New Gen ลูกค้ารายใหม่หรือต่อยอดในแง่ธุรกิจที่ SCB ก็พูดอยู่แล้วว่ามันเป็น growth business ใน SCBX เช่นพวกDeFi หรือก็ Finance ยุคใหม่นะครับหรือแม้ก็คือการออกเป็น coin ก็ได้อนาคตเราอาจจะเห็น SCBX ออกเป็นโทเค็นก็ได้นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเขามองนอกเหนือจากเรื่องของ
อืม อืม
just แค่กำไรที่จะรับรู้มาแค่ปีละพันล้านครับ
โอเคได้ครับผมน่าจะครบถ้วนนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับการวิเคราะห์นะครับในหลายๆ scenario ในกรณีโอกาสการจ่ายเงินปันผลของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ของไทยนะครับที่ดูเหมือนว่าจะกลับเข้าสู่เรดาร์ของผู้ลงทุนรายใหญ่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ dividend stock ที่อาจจะกลับมาโดดเด่นได้อีกครั้งในช่วงปี 2 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ในมุมของตัว capital gain ด้วยนะครับในเรื่องของส่วนต่างกำไรจากการเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับในอนาคตด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งๆหุ้นกลุ่มแบงก์พาณิชย์อยู่นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่พี่เอให้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็นำไป ตัดสินใจลงทุนสร้างผลตอบแทนให้กับพอร์ตของคุณผู้ชมประสบความสำเร็จอย่างที่ได้ตั้งใจกันเอาไว้นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอเป็นอย่างสูงมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลกับแฟนๆของ InfoQuest ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
ครับและสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องของการลงทุนแล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลการลงทุนที่เป็นประโยชน์ในรูปแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมสองคนนะครับชัยรัตน์
ครับ
กุมาลากับพี่เอธนเดชนะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับที่ขอบคุณและสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ